ชาดกชาติที่ 41 กัสสปมันติยาชาดก บิดาชรากับบุตรน้อย ทำนิทานสอนไว้ว่า จงยอมรับในสิ่งที่ตนเองทำ ควรฝึกพัฒนาตนเองอยู่เสมอ พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า คนทำกรรมใดไว้ย่อมเห็นกรรมนั้นนำตนเองประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้ไปรับชมรับฟังประมวลสำเภาได้แล้วครับ
โอ้ย เสียงเอ๋ยเสียงแค้นเจ้าคิดเห็นข้าวแต่พ่อแม่นอละลูก แล้วบัดนี้แต่โบราณพุทธกาลควมเคิงคุณผู้บุญหล่นเอิงเอิงเอิง จังคอยเห็นโบราณเฮาเอ้ย โคโอย โค โอย โค โอย ละนาหัง แล้วบัดนี้มาสิได้กล่าวเรื่องนิทานเก่าปางหลังพุนแล้ว ตั้งแต่โคดมยังศาสตร์เที่ยวเวียนตอง อยู่ในโลกาห้องเมืองคนโลกเฮาซาตระกูลพามทรงเกิดได้มาเที่ยวใส่ดอกสวงเวน500 ศาสตร์บ่เว้นแต่วินจองสนองถึงพุนแล้ว ล้ำมาเหิงหลายคนตั้งแต่ข้าวพระองค์เริ่ม ศาสตร์นี่เป็นคน ทาง โค โอโอ โคโอโอ โอโอโอ โอโอโอ โอ โอ้โห แล้วบัดนี้ชาตินี้เป็นคนแท้อยู่นำกันพ่อกับแม่ แล้วก็มีผู้น้องสองสอนน่ะแม่นชาย แม่ตายจากน้องอายเหลือแต่พ่อเป็นหลัก โยถนอมหอมหักนั่นบ่รวยคือบ้าน มีสามชายสามท่านก็เลยเดินดอกเข้าป่าไปบวชใน ป่าไม้ไผ่กวงควงพระน้อม น้องกะบวชพำพร้อมผู้เป็นพ่อก็คือกันพุ่นแล้ว เป็นฤาษีสามต้นอยู่ป่าไผ่พระน้อมกวง ฤดูฝนในปีนั้นกะจนมีน้ำท่วมป่า ไหลออกมาแล้วกะท่วมอาสมน้อยอยู่วังไผ่ สามฤาษีกะจังได้ออกไปอยู่คาเมพุ่นแล้ว อาศัยปวงประชาชนยืนถวายฉันเขียว บาดฝนวนเวียนเกี่ยวฤดูนี้ดอกไก่ห่างหรือพอเด้อ เลยได้กลับอยู่สร้างอาสมหน่อยแม่ดังเคย ผู้เป็นพี่นั่นเอ่ยไปก่อนจัดสถานพุ่นแล้ว ยังฤาษีผู้บิดาสิพองฤาษีน้อง พ่อกะเดินแสนซาผู้เป็นชายน้องกะจม ว่าพ่อตนยางซากะเลยเว้าแม่นบนจา พอฤาษีนั่นหน้าล้าวกะว่าหนหวย กลับไปเดินของหลังตั้งไม่มาเดินใหญ่ เป็นอย่างน้อคือซาข้าเถียงกันบัดเดินอย่าง ทางฤาษีฝ่ายน้องกะหนหอนพอบ่เศร้า โอ้โหโอ้ย โอ้โหโอ้ย ผู้เป็นน้องกะแหงเว้าเที่ยวจมอยู่พุ่มพุ่มพุ่นแล้ว พอมาถึงอาสมกะคอยฟังคำสี ในนิทานธรรมนี้คำสอนให้หูว่าเด้อแม่เด้อ ยอมรับผิดสิ่งเกิดขึ้นอันควรได้พัฒนา การฝึกตนนั้นน่าให้ยอมรับกันและกันนี่แล้ว สุภาษิตคำสอนเพิ่นกล่าวก่อนเอาไว้ วายานิ กะโลติ ปุริโสตานิ อัตตนิปัสสติ ไผผู้ทำกรรมไว้สิเห็นกรรมนั้นโตกอ สอนทั้งน้องสอนทั้งพอ พระฤาษีไขปากตาลแสดงให้ บ่ว่ากันหันไม้ไม้ โอ้ย ขอโอ้ย ขอโอ้ย ละนาหา
พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า คนทำกรรมใดไว้ย่อมเห็นกรรมนั้นนำตนเอง